ของบางอย่างให้คุณปกป้องรักษา บางอย่างให้อำนาจสร้างบารมี บางอย่างให้พลังอยู่ยงคงกระพัน ทุกสิ่งล้วนอยู่ที่ความเชื่อ แล้วคุณ เชื่อไหมล่ะ เชื่อหรืองมงาย ครอบครองหรือครอบงำ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระสมเด็จพุทธกวัก หลวงพ่อทาบ วัดกระบกขึ้นผึ้ง สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า โดยอาจารย์ปฐม อาจสาคร เป็นผู้แนะนำ การตำ คลุกเคล้าผงและกดพิมพ์พระ ลักษณะ เป็นพระเนื้อผงผสมสีผึ้งเขียว สีเข้มดำ มีทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก มีทั้งแบบปิดทองคำเปลวด้านหน้าและไม่ปิด พุทธคุณ อานุภาพ สุดยอดด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ คงกระพันชาตรี แคล้วคลาด โชคลาภค้าขาย มวลสารที่ผสม หนึ่ง ผงวิเศษเก่าของหลวงปู่ทาบ สอง สีผึ้งเขียวของหลวงปู่ทาบ สาม ผงปัทมัง ผงอิทิเจ ของอาจารย์ปฐมอาสาคร สี่ ผงถ่านคัมภีร์ใบลานเก่าของหลวงพ่อทาบ ห้า ผงวิเศษของหลวงพ่อบุญมี วัดโพธิสัมพันธ์ หก ผงดินมงคลของหลวงปู่ทาบ เจ็ด ผงโยคีฮาเล็บ วัดสารนาถ ปลุกเสกครั้งที่หนึ่ง หลวงพ่อทาบปลุกเสกเดียว หนึ่งพรรษาเต็ม ปลุกเสกครั้งที่สอง ลายนามพระเกจิอาจารย์ที่นั่งปกปลุกเสก ณ วัดกระบกขึ้นผึ้ง คือ หนึ่ง หลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่ รับนิมนต์เป็นประธานพิธี สอง หลวงพ่อหอมวัดชานหมาก สาม หลวงพ่อเย็นวัดบ้านแรง สี่ หลวงพ่อรัตวัดหนองกระบอก พระเกจิอาจารย์ได้เข้าสมาธินั่งปกปลุกเสกตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึงประมาณ สองนาฬิกาของวันใหม่ โดยเฉพาะเป็นครั้งแรกที่หลวงปู่ทิมอิสริโก รับนิมนต์มาปลุกเสกนอกวัดละหาไร่ และท่านได้นั่งปกปลุกเสกรวดเดียวแปดชั่วโมง โดยไม่หยุดพักฉันน้ำชา เพราะโดยปกติแล้วจะลั่นฆ้องทุกๆสองชั่วโมง เพื่อให้พระคุณเจ้าได้ถอดสมาธิพักผ่อนอิริยาบถและฉันน้ำชาประมาณ สามสิบ นาที แต่หลวงปู่ทิมท่านไม่เลย นับว่าพระรุ่นนี้น่าจะเป็นพระที่ขลังอีกรุ่นหนึ่งเท่าที่เคยสร้างมา สีผึ้งของหลวงปู่ทาบวัดกระบกขึ้นผึ้งจังหวัดระยอง เครื่องรางของขลังถ้าพูดถึงสีผึ้ง คงจะต้องรู้ว่าอันดับหนึ่งที่นิยมกันมากก็คือ สีผึ้งหลวงปู่ทาบ วัดกระบกขึ้นผึ้ง โดยอานุภาพสีผึ้งของหลวงปู่ทาบเป็นที่โด่งดังมากด้าน มหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม จนหลายคนต้องการกันมาก คาถา หลวงพ่อทาบในการบูชาสีผึ้งและอาราธนาติดตัว ถ้าจะต้องใช้สีผึ้งหลวงปู่ทาบในการทาปากให้ตั้งนะโมสามจบ พร้อมกับทาสีผึ้งที่ริมปาก โดยว่าคาถาดังนี้ จิตติมัตติอะระหังปิยังมะมะ ใช้นิ้วมือแตะสีผึ้งทาปากตามที่ต้องการดังนี้ ให้ใช้นิ้วมือแม่มือแตะสีผึ้งทาปากกรณีเข้าหาผู้ใหญ่หรือผู้มียศ สอง ให้ใช้นิ้วชี้แตะสีผึ้งทาปากเมื่อจะไปหาคนรุ่นราวคราวเดียวกันหรือคนรับใช้ สาม ใช้นิ้วกลางแตะสีผึ้งทาปาก เมื่อเข้าไปหาผู้สูงอายุหรือแม่ม่าย สี่ ใช้นิ้วนางแตะสีผึ้งทาปาก เมื่อจะไปหาสาวๆหนุ่มๆ ห้า ใช้นิ้วก้อยแตะสีผึ้งทาปาก เมื่อจะไปหาสาวน้อย หรือคนที่มีอายุน้อยกว่า ส่วนถ้าต้องการพกพาสีผึ้งติดตัว ให้ใช้พระคาถาอาราธนาสีผึ้งเขียวติดตัวดังนี้ ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า อุกาสะ สัมปติ จิตติ มิตติ อรหัง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่